สวัสดีครับทุกคน มาเลยครับ โค้งสุดท้ายกันแล้ว วันนี้เราจะมาติวเข้ม ตะลุยข้อสอบพ.ร.บ.เมืองพัทยาแบบติดสปีดกันเลย รับรองว่าดูจบแล้วเนี่ย พร้อมเข้าห้องสอบได้ทันทีแน่นอน เราจะเจาะลึกเฉพาะประเด็นเน้นๆ ที่ออกสอบบ่อยที่สุดนะครับ เอาละมาเริ่มกันเลย โอเคครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาลุยกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่า ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญ และก็เป็นคำถามยอดฮิตในข้อสอบเลยครับ ประเด็นแรกเลยนะครับที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะ คือสถานะพิเศษของเมืองพัทยา แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่น นี่แหละครับคำถามยอดฮิตเลย ใช่แล้วครับ มันจะต่างจากพวกอบจเทศบาล หรืออบตทั่วไปเลยนะ เพราะว่าพัทยาเนี่ยเขามีโครงสร้างการบริหารที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นของตัวเองโดยเฉพาะเลยครับ เรื่องนี้สำคัญมากดอกจันไว้เลยนะครับ การเป็นนิติบุคคลเนี่ยมันหมายความว่าเมืองพัทยาสามารถทำนิติกรรมสัญญาต่างๆ ได้ในชื่อของตัวเองเลย ก็เหมือนกับหน่วยงานราชการอื่นๆ ทั่วไปนั่นแหละครับ แต่มันมีข้อยกเว้นอยู่แค่อย่างเดียวนะ ที่ไม่ใช่นิติบุคคล ทายซิว่าคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วครับอำเภอนั่นเองครับผม และก็มาถึงอีกคำหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือทบวงการเมืองครับ เพราะว่าการที่เมืองพัทยาเป็นทั้งส่วนราชการ และเป็นนิติบุคคลด้วยเนี่ย มันเลยทำให้มีสถานะเป็นทบวงการเมือง นี่ก็เป็นอีก keyword หนึ่งเลยนะครับที่ต้องจำให้ได้ ประเด็นนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันนะ ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงเขตเมืองพัทยา ไม่ว่าจะขยายให้ใหญ่ขึ้น หรือลดขนาดลง ต้องทำเป็นพระราชกฤษฎีกาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่กฎหมายแบบอื่นนะ ท่องง่ายๆเลยครับ พัทยาคู่กับฎีกา พัทยาฎีกาจำแค่นี้เลย โอเคครับ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างการบริหารของเมืองพัทยากันบ้าง ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันตั้งอยู่บนเสาหลักแค่ 2 ต้นเท่านั้นเองครับ โครงสร้างเขาเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ มีแค่ 2 ส่วนหลักๆ ก็คือสภาเมืองพัทยาที่ทำหน้าที่เหมือนฝ่ายนิติบัญญัติ คอยออกกฎออกข้อบัญญัติต่างๆ และก็ตรวจสอบการทำงาน กับอีกส่วนหนึ่งก็คือนายกเมืองพัทยา ซึ่งก็คือเบอร์หนึ่งของฝ่ายบริหารนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันที่ฝั่งของสภากันก่อน บอกเลยว่าตัวเลขที่จะได้เห็นต่อไปนี้เนี่ยสำคัญมากๆ ต้องจำให้แม่นเลยนะครับ จำเลขนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ 24 สภาเมืองพัทยามีสมาชิกทั้งหมด 24 คนเป๊ะๆเลยครับ มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด แล้ววาระล่ะ สมาชิกสภาแต่ละชุดเนี่ยก็จะมีวาระการทำงานอยู่คราวละ 4 ปีนะครับ โดยจะเริ่มนับตั้งแต่วันเลือกตั้งเลย ส่วนคุณสมบัติด้านอายุนะครับ คนที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกสภาได้เนี่ยจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีบริบูรณ์ ย้ำว่าต้อง 25 ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งนะครับ นอกจากเรื่องอายุแล้วนะ ยังมีอีก 2 อย่างที่ต้องรู้ 1 คือต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดเท่านั้น และ 2 คือต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเมืองพัทยา มาแล้วอย่างน้อย 1 ปีติดต่อกันนะครับ เอาละครับ มาถึงจุดที่หลายคนสับสน แล้วก็เป็นจุดที่ข้อสอบชอบเอามาวัดความแม่นของเราด้วย นั่นก็คือเรื่องการลาออกครับ สังเกตดีๆนะครับ มันไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นสมาชิกสภาธรรมดาจะลาออก ต้องยื่นหนังสือต่อประธานสภาครับ แต่ถ้าประธานสภาจะลาออกเองล่ะ จะยื่นต่อใครคำตอบคือต้องยื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับ ตรงนี้แหละครับที่ต้องระวังให้ดี อย่าจำสลับกันเด็ดขาด โอเค จบเรื่องสภาไปแล้ว คราวนี้เรามาดูฝั่งบริหารกันบ้างครับ ก็คือตำแหน่งนายกเมืองพัทยานั่นเอง
สำหรับตำแหน่งนายกเนี่ยคุณสมบัติด้านอายุจะสูงขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ คือจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 30 ปีบริบูรณ์ครับ สภา 25 นายก 30 นะครับ
นอกจากเรื่องอายุแล้วเนี่ยตำแหน่งนายกยังมีคุณสมบัติสำคัญอื่นๆอีกนะครับ อย่างแรกเลย วุฒิการศึกษาต้องอย่างน้อยปริญญาตรี 2 คือ เป็นนายกติดต่อกันได้ไม่เกิน 2 วาระเท่านั้น และสุดท้ายคือนายกสามารถแต่งตั้งรองนายกมาช่วยงานได้อีกไม่เกิน 4 คนนะครับ
เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่ถือว่าเป็นไม้เด็ดสำหรับคนที่อยากจะอัพคะแนนเลยนะ นั่นก็คือการเปรียบเทียบเมืองพัทยากับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีก 3 รูปแบบที่เราคุ้นเคยกันดี รู้ความต่างตรงนี้ทำข้อสอบยากๆได้แน่นอน
และตารางนี้แหละครับ คือไฮไลท์เลย มันสรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่าอะไรที่ต่างกันบ้าง จุดที่ข้อสอบชอบเอามาออกมากที่สุดเลยนะ ให้ดูตรงนี้ครับ ใครเรียกประชุมครั้งแรก เห็นไหมครับว่ามีอยู่หน่วยงานเดียวที่ไม่เหมือนเพื่อน นั่นก็คืออบตที่ให้นายอำเภอเป็นคนเรียก อีกจุดหนึ่งคือจำนวนรองประธานสภา พัทยากับอบจมีได้2คน แต่เทศบาลกับอบตมีได้แค่คนเดียว พวกนี้แหละครับคือจุดวัดกึ่นเลย ต้องจำให้แม่นๆนะครับ
ทีนี้ลองถามตัวเองดูนะครับว่าจากตารางเมื่อกี้ประเด็นเปรียบเทียบข้อไหนที่สำคัญที่สุดที่เราต้องจำให้ได้แม่นๆ ก่อนเข้าห้องสอบ การทบทวนแบบนี้แหละครับ จะช่วยให้ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันฝังเข้าไปในหัวเลย ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบนะครับ หวังว่าการสรุปเนื้อหาในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ